สวัสดีครับ วันนี้ 26 พฤศจิกายน 2568 ครับ Google Cloud ประกาศข่าวสำคัญสำหรับประเทศไทยครับ กับโครงการที่ชื่อว่า PanyaThAI ซึ่งเป็นโครงการที่พร้อมที่จะช่วยองค์กรในประเทศไทย ยกระดับเพื่อเตรียมความพร้อมเข้าสู่ยุคปัญญาประดิษฐ์กันครับ Google ได้เตรียมโครงสร้างพื้นฐานสำคัญ ที่มีฮาร์ดแวร์ที่มีประสิทธิภาพ เพื่อให้คนไทยเนี่ยพร้อมที่จะพัฒนาปัญญาประดิษฐ์ของตัวเองได้ครับ นอกจากนี้ได้เตรียมโมเดลครับที่หลากหลาย ยกตัวอย่างเช่น Veo เองก็ตาม Gemini เองก็ตาม เพื่อให้คนไทยเนี่ยเลือกใช้โมเดลต่างๆ ตามความเหมาะสมในสถานการณ์ต่างๆ ได้ หรือว่าจะเป็น Unified Platform เองก็ตาม ที่จะพัฒนาตัว AI เป็นของตัวเองครับ ที่ชื่อว่า Vertex AI ครับ นอกจากกรอบที่อยู่ในเฉพาะ AI แล้วนะครับ ยังมี Ecosystem อื่นๆ ยังมีแอปพลิเคชันอื่นๆ ครับ ที่ Google เตรียมพร้อมที่จะมารวมร่างกับตัวโมเดล AI ตัว AI ทั้งหลายของ Google ครับ ก็คือซอฟต์แวร์จำพวกกลุ่มที่เป็น Workspace ครับ โมเดลเหล่านี้แอปพลิเคชันเหล่านี้นะครับ สามารถเข้าไปรวมตัวใช้งานกับ Google Workspace ได้ ลองจินตนาการนะครับถ้าเราเปิด Document มาอันหนึ่งนะครับ และในปุ่ม Editor ใน Document อันนั้นครับ มีปุ่มหนึ่งด้วยที่เราจะสามารถเรียกใช้ AI มาช่วยเราทำงานได้ มาช่วยเขียนมาช่วยรีวิวเอกสาร หรือแม้กระทั่งจะช่วยสรุปเอกสารชุดนั้นให้เราได้ นี่แหละครับ ที่เป็นโครงการ PanyaThAI ครับที่ Google มาประกาศครับ ที่จะพร้อมช่วยองค์กรในประเทศไทย ยกระดับเพื่อเตรียมความพร้อมเข้าสู่ยุคที่เรียกว่าปัญญาประดิษฐ์กันครับ